แนะนำสินค้าขาฉิ่งปรับระดับฐานขนาด หกสิบ มิลลิเมตร โดยวัสดุที่ใช้ทำขาฉิ่งคือ เหล็กชุบซิงค์ มีความทนทาน ความแข็งแรง และราคาถูก โดยมีขนาดความกว้างของน็อต และยาวจนถึงฐานฉิ่ง M สิบสอง คูณ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ระยะห่างเกลียวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า พิช ความยาวส่วนตัวน็อตจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความหนาของพื้นฐานฉิ่งอยู่ สอง มิลลิเมตร สามารถปรับเอียงได้ไม่เกิน ห้า องศา แต่เดี๋ยวก่อน หากท่านประสบปัญหากับพื้นเป็นรอย ขอแนะนำยางรองพื้นขนาด สอง นิ้ว สอง หุน ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้พื้นเป็นรอย และยึดติดกับพื้นได้ดียิ่งขึ้น โดยขาฉิ่งนี้สามารถรับน้ำหนักได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมครับ สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ BestConveyorCenter สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกรที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบแปด ปี